เอาละครับกราสีผมมาพบกันแล้วผมระมิใจดับปบขัดรอบพศปันครับผม วันนี้เป็นตอนที่ 2669 ถึงตอนที่ 2670 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานจะดีกว่าครับ หลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนได้คนอื่นก็ได้เดินทางมาถึงพื้นที่หลักของโรคมะเร็งที่แท้จริงในที่แห่งนี้ในบริเวณโดยรอบมันก็ได้มีแมลงในขอบเขตต้นกำเนิดปรากฏตัวขึ้นและจำนวนของมันก็มีค่อนข้างมากแต่แน่นอนว่าแมลงต้นกำเนิดส่วนใหญ่ต่างก็เป็นแมลงต้นกำเนิดในขอบเขตทั่วไปพลังต่อสู้ของพวกมันนั้นอ่อนแอไปอย่างมากและยังมีแมลงต้นกำเนิดที่เทียบได้กับขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางนอกจากนี้ยังมีแมลงต้นกำเนิดจำนวนหนึ่งที่เทียบได้กับขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางในระดับสูงสุดแม้แต่เจ้ามือหลวงสีขาวก็ยังไม่สามารถเทียบได้กับความแข็งแกร่งของมันได้ทุกท่านข้าจะทำการปิดกั้นแมลงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางในระดับสูงสุดตอนนี้ก่อนพวกเจ้าจะทำการสังหารแมลงต้นกำเนิดตัวอื่นแล้วค่อยมาทำการช่วยเหลือข้าเจ้าเมืองหลวงสีขาวได้ทำการเสนอแนะตกลงตามตาลเย่เทียนได้กล่าวตกลงตุ้มตุ้มตู้เย่เทียนได้คนอื่นได้ลงมือให้ทันทีพวกเขาทั้งหมดต่างก็ใช้ทักษะสูงสุดในสวรรค์เพื่อทำการสังหารอีกฝ่ายและแม้แต่แมลงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางก็ยังถูกสังหารลงเมื่อเย่เทียนได้แสดงความแข็งแกร่งของเขาเจ้าแห่งทูดินและเจ้าแห่งกูดินก็ได้ตกตะลึงเช่นกันเพราะความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นได้เหนือกว่าพวกเขาไปแล้วพลังโจมตีของทักษะสูงสุดในสวรรค์ชั้นยอดของเย่เทียนมันน่าสะพรึงกลัวมากเกินไปเขาสามารถสังหารแมลงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางได้อย่างง่ายดายและในขณะเดียวกันเย่เทียนก็ได้ใช้ทักษะสูงสุดในสวรรค์ชั้นยอดเพื่อทำการเพิ่มความเร็วของเขาทำให้แมลงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางเหล่านี้ไม่สามารถตอบสนองได้ทันดังนั้นพวกมันจึงได้ถูกเย่เทียนสังหารลงภายในไม่กี่วินาทีเมื่อเวลาผ่านไปแมลงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางก็ได้ถูกจัดการลงทีละตนและแมลงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางก็ค่อยมีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆและทันทีหลังจากนั้นเย่เทียนและคนอื่นก็เริ่มทำการช่วยเหลือเจ้าเมืองหลวงสีขาวเพื่อทำการโจมตีแมลงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางในระดับสูงสุดความแข็งแกร่งของแมลงเหล่านี้มันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเจ้าแห่งเทวดินและเจ้าแห่งกูดินแต่เย่เทียนและคนอื่นยังคงมีข้อได้เปรียบอยู่ตราบใดที่พวกเขาได้มีเวลาพวกเขาก็คงจะสามารถสังหารมันได้อย่างแน่นอนเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วแมลงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางระดับสูงสุดตอนนี้ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป แต่โดยไม่คาดฝันมาแรงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางเหล่านี้ก็ได้คำรามขึ้นมาเราก็พบมันนานกำลังขอร้องความช่วยเหลือตุ้มความว่างเปล่าในระยะไกลได้ถูกกระชากออกจากกันและมาแรงขนาดใหญ่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นออร่าของแมลงตัวนี้มันน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเจ้าเมืองหลวงสีขาวเสียอีกมาแรงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางในระดับดูยงคอพันใบหน้าของเจ้าเมืองหลวงสีขาวได้เปลี่ยนไปได้รับความแข็งแกร่งเช่นนี้มันสามารถที่ได้กับเจ้าแห่งฝนน้ำแข็งในตอนที่ยังไม่ได้ทำการยกระดับมันเป็นพลังต่อสู้ที่ไม่สามารถเอาชนะได้ในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางในขณะที่เจ้าเมืองหลวงสีขาวและคนอื่นต้องการที่จะล่าถอยเย่เทียนก็ได้กล่าวขึ้นมาว่ามาแรงตนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเองเจ้าแห่งจุดจบเจ้าแน่ใจอย่างนั้นเถอะเจ้าเมืองหลวงสีขาวรู้สึกประหลาดใจด้วยความแข็งแกร่งของเย่เทียนที่แสดงออกมาเมื่อกี้นี้มันไม่เพียงพอที่จะจัดการกับแมลงตัวนี้ได้ข้ามั่นใจมากพอเย่เทียนได้ทำการยื่นมือออกไปจากนั้นหอกที่เป็นสมบัติในสวรรค์ขั้นกลางก็ได้ปรากฏขึ้นโดยมันได้ปลดปล่อยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวของสมบัติในสวรรค์ออกมาสมบัติในสวรรค์อย่างนั้นเถอะเจ้าเมืองหลวงสีขาวรู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากเขาไม่เคยคิดเลยว่าเย่เทียนจะมีสิ่งดีเช่นนี้ด้วยสมบัติในสวรรค์ขั้นกลางความแข็งแกร่งของเย่เทียนจะพุ่งสูงขึ้นเป็นเรื่องปกติและมีความหวังที่เขาจะสามารถดุจดังมาแรงต้นกำเนิดขั้นกลางในระดับดูยงคอพันธาตุ้มเย่เทียนได้พุ่งเข้าไปและทำการต่อสู้กับมาแรงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางในระดับดูยงคอพันเมื่อเห็นว่าเย่เทียนสามารถต่อสู้กับมาแรงตัวดังกล่าวได้จริงเจ้าเมืองหลวงสีขาวก็ได้ตื่นเต้นไปอย่างมากพวกเรามาทำการสังหารมาแรงต้นกำเนิดขั้นกลางในระดับสูงสุดตัวเองก่อนแล้วค่อยไปทำการช่วยเหลือเจ้าแห่งจุดจบเจ้าเมืองหลวงสีขาวได้กล่าวขึ้นมาเวลาที่ผ่านไปจะรวดเร็วเจ้าเมืองหลวงสีขาวและคนอื่นได้พยายามทำเช่นกันและใช้เวลาค่อนข้างนานในการสังหารแมลงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางระดับสูงสุดซึ่งพวกเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามความกดดันของพวกเขาก็ได้ลดลงไปอย่างมากหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็สามารถสังหารมาแรงต้นกำเนิดขั้นกลางในระดับสูงสุดทั้งหมดลงได้ในเวลานี้เรือมาแรงต้นกำเนิดขั้นกลางในระดับดูยงโคพันเท่านั้นมาร่วมมือกับเจ้าเฮจบได้ดีกว่าเจ้าเมืองรองสีขาวได้กล่าวขึ้นมาพวกเขาสามารถช่วยเหลือเจ้าแห่งจะจบได้เท่านั้นซึ่งพลังโจมตีสนใจมันก็ยังคงมาจากเย่เทียการต่อสู้ในครั้งนี้ มันกินระยะเวลาที่ยาวนานและเพราะการพยายามอย่างหนักของพวกเขา มันจึงทำให้พวกเขาสามารถทำลายแมลงต้นกำเนิดขั้นกลางในระดับผู้ยงโคพันได้สำเร็จสำเร็จหลังจากที่ทำการต่อสู้อย่างหนักมาเป็นเวลาหลายยุคโบราณแม้แต่ร่างกายของคนเย่เทียก็ยังได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงแต่นี่เป็นวิธีการดีที่เขาจะสามารถจัดการกับแมลงต้นกำเนิดขั้นกลางในระดับจูยงโคพันตาและยิ่งไปกว่านั้นเพื่อที่จะสังหารฝ่ายตรงข้ามสมบัติในสวรรค์ในขอบเขตขั้นกลางของเย่เทียก็ได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงซึ่งมันได้ทำให้เจ้าเมืองหลวงสีขาวรู้สึกละอายใจไปอย่างมากในเวลานี้เจ้าเมืองหลวงสีขาวได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าแห่งจุดจบการต่อสู้ในครั้งนี้มันได้ทำลายสมบัติในสวรรค์ขั้นกลางของท่านข้าได้ทำการตัดสินใจที่จะมอบส่วนแบ่ง 20% เจ้าแห่งทูรินและเจ้าแห่งกูรินพวกเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเจ้าแห่งทูรินและเจ้าแห่งกูรินจะแสดงความคิดเห็นได้อย่างไรถ้าหากเย่เทียนไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ในครั้งนี้พวกเขาคงจะไม่สามารถสังหารแมลงต้นกำเนิดในขอบเขตขั้นกลางในระดับผู้ยงโคพันลงตาความดีความชอบของเย่เทียนในครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพวกเขาไม่มีความคิดเห็นใดๆและด้วยเหตุนี้ในครั้งนี้เจ้าเมืองหลวงสีขาวจะรับผลประโยชน์ 50% เย่เทียนจะรับ 30% เจ้าแห่งทูรินและเจ้าแห่งกูรินจะรับคนละ 10% เอาล่ะทุกท่านรีบทำการค้นหาทองคำแมลงในสวรรค์เร็วเข้าเจ้าเมืองหลวงสีขาวได้กล่าวเรื่องราวตกลงเย่เทียนและคนอื่นได้ทำการค้นหาทองคำแมลงในสวรรค์ในทันทีถ้าหากไม่มีการแทรกแซงจากแมลงต้นกำเนิดการค้นหาของพวกเขาก็ราบรื่นไปอย่างมากโดยไม่ได้มีปัญหาใดๆเมื่อเวลาผ่านไปทองคำแมลงในสวรรค์ก็ได้ถูกค้นพบเย่เทียนและคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ในที่แห่งนี้มันยังมีทรัพยากรอื่นๆอีกมากมายหลังจากที่ผ่านไปช่วงหนึ่งเย่เทียนและคนอื่นก็ได้นำสมบัติทุกสิ่งมาไว้ในที่แห่งนี้และเริ่มทำการจัดสรรแบ่งกันตามอัตราส่วนที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้พวกเขาได้ทำการจัดแบ่งทรัพยากรอย่างรวดเร็วกลับกันเถอะเจ้าเมืองหลวงสีขาวได้กล่าวขึ้นมาในที่แห่งนี้มันไม่ได้เหลือสมบัติดีๆอะไรแท้พวกเขาได้ทำการค้นหากันแล้วหลายครั้งการอยู่ในที่แห่งนี้ต่อไปมันถือว่าเป็นการเสียเวลาดังนั้นพวกเขาจึงออกจากที่แห่งนี้ไปทีละคนแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เจ้าเมืองหลวงสีขาวได้จากไป ร่างกายของคนเย่เทียนก็ได้กลับเข้าสู่โลกมาแรงที่แท้จริงอีกครั้งเขาสงสัยว่ามันยังมีสถานที่ดีๆอีกแห่งในโลกมาแรงที่แท้จริงแต่พวกเขายังไม่ได้ค้นพบมันยกตัวอย่างเช่นเขายังไม่ได้ค้นพบร่างของแมลงต้นกำเนิดในความเป็นขั้นกลางในระดับดูดวงโคพานอีกฝ่ายนั้นได้ออกมาจากความว่างเปล่าแต่ในที่แห่งนั้นเขากลับไม่พบร่างของปานในความเป็นจริงเจ้าเมืองหลวงสีขาวและคนอื่นก็ได้พยายามให้เต็มที่เพื่อทำการค้นหามันเช่นกันแต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆดังนั้นพวกเขาจึงคิดเห็นว่ามันเดินทางมาจากระยะไกลและเป็นพื้นที่ที่ไม่รู้จักแต่เย่ทีพร้อมที่จะทำการตรวจสอบอีกครั้งแต่นั้นว่าถ้าหากเขาค่อยๆค้นหามันด้วยตัวเองเขาก็อาจจะไม่สามารถค้นพบมันได้เขาจะทำการคัดลอกร่างกายของมาแรงต้นกำเนิดขั้นกลางบางทีเขาอาจจะสามารถสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของดินแดนพิเศษแห่งนั้นได้ทำการคัดลอกเย่เทียนได้ทำความขอบแน่นมาแรงต้นกำเนิดขั้นกลางขึ้นมาและทันทีหลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้ตัวตนของมาแรงต้นกำเนิดขั้นกลางเพื่อทำการค้นหาสถานที่ภายในโลกของมาแรงที่แท้จริงเขาได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่มาแรงต้นกำเนิดขั้นกลางในขอบเขตผู้ยงโคพันปรากฏตัวขึ้นมาและทำการตรวจสอบมันด้วยความระมัดระวังฮ่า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 เขารู้สึกถึงมันได้จริงๆเย่เทียนได้ทำตามสัญชาตญาณโดยพุ่งทะลุความว่างเปล่าชั้นแล้วชั้นเท้าและแล้วเขาก็เดินทางมาถึงพื้นที่พิเศษที่ไม่มีใครรู้จักได้รับเป็นอย่างมากณพื้นที่พิเศษหลังจากที่เทียนเดินทางเข้ามาเขาก็ได้เห็นทะเลสาบสีฟ้าแต่อย่างไรก็ตามนอกจากเขาแล้วในที่แห่งนี้มันก็ไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตใดอีกนี่น่าจะเป็นที่ซ่อนของมาแรงต้นกำเนิดขั้นกลางในระดับผู้ยงโคพานเมื่อเขาเข้าสู่ทะเลสาบทางกลางเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่กำลังดังไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาในทันทีมันช่วยให้ร่างกายของเขานั้นถูกขัดเกลาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องมันมีผลกระทบที่ทรงพลังไปอย่างมากไม่น่าแปลกใจเลยที่แมลงดังกล่าวจะทรงพลังมากถึงขนาดนั้นดินแดนสมบัติชิ้นนี้คือเหตุผลที่ทำให้มันแข็งแกร่งเย่เทียนไม่ได้ใช้ร่างกายคารอกที่เป็นมาแต่เพื่อทำการฝึกฝนเขาได้ทำการควบแน่นร่างกายคารอกที่แท้จริงขึ้นมาแทนในเวลาต่อมาร่างกายคารอกที่แท้จริงของเขาก็ได้ฝึกฝนอยู่ในที่แห่งนี้ร่างกายคารอกที่แท้จริงของเย่เทียนนั้นทรงพลังไปอย่างมากแต่เมื่ออยู่ในทะเลสาบสีฟ้าแห่งนี้รากฐานทางกายภาพของเขากำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วและต้นกำเนิดในสภาวะของเขาก็สามารถได้รับการปรับปรุงผ่านทะเลสาบสีฟ้าแห่งนี้และผลลัพธ์ของมันก็ค่อนข้างดีทะเลสาบสีฟ้าแห่งนี้ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ที่สุดในครั้งนี้ เย่เทียนได้คิดตัวเองในปีต่อมาเขาก็ได้ฝึกฝนอยู่ในที่แห่งนี้และต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาก็ค่อยๆได้ถูกปรับปรุงขึ้นมาและคุณภาพทางกายภาพของเขาก็เพิ่มระดับขึ้นมาเช่นกันราวกับว่ามันนั้นไร้ขีดจำกัดก่อนที่เขาจะรู้ตัว100,000ยุคโบราณก็ได้ผ่านไปในเวลานี้ร่างกายของเย่เทียนได้มาถึงขีดจำกัดแรกซึ่งมันถือว่าเป็นคอขวดเป็นเรื่องยากที่จะปรับปรุงต่อไปได้และทะเลสาบแห่งนี้ยังคงมีพลังงานเหลืออีกมากมายแต่โชคร้ายที่เขาไม่สามารถดูดซับมันได้เว้นแต่ว่าเขาจะสามารถทำลายขีดจำกัดดังกล่าวได้นั่นเองแต่อย่างไรก็ตามต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขายังคงสามารถยกระดับได้ดีขึ้นเรื่อยๆเขาได้ทำการทดสอบแล้วว่าต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาได้บรรลุระดับ1,800,000แต่ของก่อนหน้าดังกล่าวมันไม่น้อยเลยและเพราะทะเลสาบสีฟ้าแห่งนี้เขาจึงไม่ได้ใช้ทองคำมาแรงในสวรรค์ทองคำมาแรงในสวรรค์เหล่านี้มันไม่ได้ดีเท่าทะเลสาบสีฟ้าดังกล่าวเขาควรเก็บมันเอาไว้สำหรับลูกชายของเขาที่ชิงเฉินแท้หรือไม่ก็มอบมันให้กับเผ่ามนุษย์ภายในอนาคตแต่ในวันนี้เจ้าแห่งฝนน้ำแข็งก็ได้แจ้งเรื่องราวหนึ่งให้แก่เย่เทียนเจ้าแห่งจุดจบสาราชนดินที่อยู่ในบริเวณแกนกลางของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์กำลังจะจัดการแสดงสินค้าขึ้นมาเจ้าสามารถเดินทางไปดู ตามข้อมูลที่เขาได้รับมางานแสดงสินค้าในครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ไปอย่างมากและการที่เจ้ามีทองคำศักดิ์สิทธิ์เจ้าราพันตุมากมายมันน่าจะสามารถแลกเปลี่ยนทรัพยากรและสมบัติได้มากมายเช่นกันดังนั้นการซื้อสมบัติบางอย่างอย่างเช่นใบไม้ทองคำต้นกำเนิดในสวรรค์มันจึงเป็นเรื่องที่ง่ายดายเจ้าแห่งฝนน้ำแข็งได้กล่าวขึ้นมาเหลือเวลาอีกประมาณเท่าไหร่เย่เทียนได้ทำการสอบถามหลังจากนี้อีก30ยุคโบราณเจ้าแห่งฝนน้ำแข็งได้กล่าวขึ้นมา30ยุคโบราณมันไม่ได้เป็นเวลาที่นานเกินไปแต่เขาก็มีสมบัติมากมายอย่างเช่นทองคำศักดิ์สิทธิ์แห่งเจ้าพระพังและทะเลสาบสีฟ้าที่รับมาจากโลกของแบรนด์ที่แท้จริงด้วยความมั่งคั่งที่น่าอัศจรรย์ของเขาเขาจะสามารถซื้อสมบัติดีๆมากมายได้อย่างแน่นอนเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะสามารถแลกเปลี่ยนสมบัติที่คล้ายกับใบไม้ทองคำต้นกำเนิดในสวรรค์ดังนั้นกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขาก็จะรับการยกระดับอย่างรวดเร็วในกรณีนั้นเขาก็คงจะไม่อยู่ห่างไกลจากขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงมากนักในเวลาเดียวกันเจ้าเมืองรองสีขาวเจ้าแห่งโทดินเจ้าแห่งโกดินแห่งเกาะเขี้ยวสายลมก็ได้รับข้อมูลเช่นกันซึ่งพวกเขาก็พร้อมที่จะเดินทางไปยังงานแสดงสินค้าของสาราชนจีนในส่วนของเวทต้นกำเนิดขั้นกลางในระดับอ่อนแอบางคนพวกเขาจะไม่รับการแจ้งเตือนเพราะพวกเขาคงไม่มีทรัพยากรใดๆที่จะทำการแลกเปลี่ยนสมบัติดีๆได้นอกจากนี้แต่ละกองกำลังก็ยังรับคำเชิญที่มีจำนวนจำกัดชั่วพริบตา30ยุคโบราณก็ได้ผ่านไป ในเวลา30ยุคโบราณนี้เย่เทียนพยายามอย่างเต็มที่ในการรวบรวมทรัพยากรเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับงานแสดงสินค้าของสาราชนจีนและในวันนี้เจ้าแห่งสารวายุและคนอื่นก็ได้ออกจากเกาะเกี้ยวสายลมมุ่งหน้าไปยังเมืองจากของสาราชนจีนซึ่งเป็นสถานที่จัดงานการแสดงสินค้าในครั้งนี้เย่เทียนไม่เคยเข้าสู่พื้นที่แกนกลางเลยแม้ว่าเขาจะเคยไปที่ส่วนพื้นที่แกนกลางมาก่อนแต่เขาก็ต้องหยุดอยู่ที่อาณาเขตของตระกูลเชียซึ่งมันถือว่าเป็นชายขอบของพื้นที่แกนกลางเท่านั้นแต่ในตอนนี้เขากำลังจะเข้าสู่พื้นที่แกนกลางจริงๆหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เดินทางมาถึงเมืองชวนจีนที่ใหญ่โตมโหฬารภายในพื้นที่แกนกลางของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ทันทีที่เขาเข้ามาเขาก็สัมผัสได้ถึงขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางตะวันป่าซึ่งพวกเขาล้วนแต่เป็นขอบเขตสูงสุดรวมถึงขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงบางส่วนอีกด้วยภายในต้นกำเนิดแม่น้ำแห่งความเป็นนิรันดร์ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงนั้นหายากไปอย่างมากแต่ในภูมิภาคแกนกลางมันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกเพราะมันมีกอรังมากมายอยู่ในภูมิภาคแกนกลางและกอรังเท่านี้ก็มีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงอยู่หลายตนแม้แต่ตระกูลเจียที่อยู่บริเวณชายขอบของภูมิภาคแกนกลางก็ยังมีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงซึ่งมันจะได้เห็นว่ามันมีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงจำนวนเท่าใดภายในภูมิภาคแกนกลางและสกุลเงินซื้อขายในงานแห่งนี้มันคือหินต้นกำเนิดในสวรรค์หินต้นกำเนิดในสวรรค์มันมีค่าไปอย่างมากในภูมิภาคตะวันออกของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์แม้แต่หินต้นกำเนิดในสวรรค์หนึ่งชิ้นมันก็ถือว่ามีค่าไปอย่างมากแต่ที่แห่งนี้หินต้นกำเนิดในสวรรค์หนึ่งชิ้นมันเป็นสิ่งที่ธรรมดาหินต้นกำเนิดในสวรรค์หนึ่งก้อนมันมีค่าเท่ากับเงินเหรียญเดียวสำหรับตัวตนธรรมดาตนหนึ่งเย่เทียนไม่ได้มีหินต้นกำเนิดในสวรรค์มากมายนักเขากำลังจะทำการแลกเปลี่ยนหินต้นกำเนิดในสวรรค์เพิ่มเติมตัวอย่างเช่นชาราชนจีนกองกำลังตะวันป่าได้สร้างสาขาขึ้นในที่แห่งนี้และพวกเขาจะสามารถขายที่บางตาเพื่อแลกเปลี่ยนกับหินต้นกำเนิดในสวรรค์ซึ่งมันสะดวกสำหรับการซื้อขายเย่เทียนเดินทางมาที่สาราชนจีนและได้นำสมบัติมีค่าจำนวนมากออกมาทำการแลกเปลี่ยนพวกมันทีละชิ้นกับหินต้นกำเนิดในสวรรค์มากมายแต่แน่นอนว่าในงานแสดงสินค้าครั้งนี้มันจะต้องมีขอบเขตต้นกำเนิดตะวันป่าที่คอยแลกเปลี่ยนสมบัติของตัวเองดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะทำการแลกเปลี่ยนสมบัติทั้งหมดบนร่างกายกับหินต้นกำเนิดในสวรรค์งานแสดงสินค้าส่วนใดจะถูกจัดขึ้นตามร้านค้าต่างๆและการประมูลเล็กๆซึ่งมันมีสถานที่ประมูลอยู่ในทุกที่ในเวลานี้ เจ้าแห่งสายลมพายุและคนอื่นก็ได้แยกตัวออกจากเย่เทียนมันยังไม่ได้ถึงเวลาที่งานแสดงสินค้าจะเริ่มขึ้นมาอย่างเป็นทางการและกองกำลังหลากหลายแห่งยังไม่ได้เดินทางมาถึงอีกทั้งการแข่งขันที่แห่งนี้มันยังเป็นเพียงการแข่งขันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่แม้ว่าจะเป็นการแข่งขันเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการซื้อขายสมบัติที่ดีเย่เทียนได้ทำการเดินสำรวจบริเวณโดยรอบและได้พบสมบัติดีๆบางอย่างในที่สักแห่งในเมืองยักษ์โจรดินภายใต้หลังคาแห่งหนึ่งขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้นำผลไม้สีฟ้าชนิดนี้ออกมาผลไม้ชนิดนี้ดูธรรมดาเป็นอย่างมากแต่บรรพบุรุษแห่งสวรรค์ที่จดจำบันดากลับอุทานขึ้นมาด้วยความรู้สึกประหลาดใจผลไม้ต้นกำเนิดที่แท้จริงแห่งเก้าอาณาจักรเย่เทียนไม่รู้จักผลไม้ชนิดนี้เห็นได้ชัดว่ามันเป็นทรัพยากรที่มีเฉพาะภูมิภาคแกนกลางแต่จากการพูดคุยของบรรพบุรุษแห่งสวรรค์คนอื่นเขาก็ได้รู้ถึงคุณค่าและประโยชน์ของทรัพยากรชนิดนี้ผลไม้ต้นกำเนิดที่แท้จริงแห่งเก้าอาณาจักรมันสามารถควบแน่นจิตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดได้สำหรับขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางการที่มีจิตจำนงที่แข็งแกร่งมันจะสามารถยกระดับอัตราการสำเร็จในการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้เช่นเดียวกับเย่เทียนต้นกำเนิดในสวรรค์ของเขานั้นทรงพลังมากอยู่แล้วโดยมันได้ไปถึงระดับ1,800,000แต่อย่างไรก็ตามเจตจำนงของเขายังไม่ได้แข็งแกร่งมากนักภายในปัจจุบันมันยังไม่ไปถึงระดับ1 ล้านด้วยซ้ำผลไม้ต้นกำเนิดที่แท้จริงเก้าอาณาจักรนี้มันสามารถเพิ่มพลังเจตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดของเขาให้ไปถึงระดับที่มากกว่า1 ล้านได้อย่างง่ายดายและจะมีผลลัพธ์ในการกระตุ้นการยกระดับในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงอีกด้วยผลไม้ต้นกำเนิดที่แท้จริงเก้าอาณาจักรนี้มันมีประโยชน์ต่อข้าเย่เทียนเตรียมพร้อมที่จะซื้อมันแต่เขาไม่ใช่คนเดียวที่มุ่งมั่นที่จะได้รับผลไม้ต้นกำเนิดที่แท้จริงเก้าอาณาจักรมันยังมีขอบเขตต้นกำเนิดคนอื่นด้วยเช่นกันในขณะนี้ขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ถือผลไม้ต้นกำเนิดที่แท้จริงเก้าอาณาจักรได้ขอให้ขอบเขตต้นกำเนิดหลายคนทำการเสนอราคาและผู้ที่ให้ราคาสูงสุดก็จะเป็นผู้ชนะเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกได้นะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับทุกกันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับผมครับ